ไว้เชียงรายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องอาชีพนะคะ อาชีพในปัจจุบันนี้ก็จะมีหลากหลายอาชีพด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรับราชการนะคะ งานบริษัทหรือแม้กระทั่งงานค้าขายนะคะ งานค้าขายหรืองานขายเนี่ยแบ่งออกเป็นออฟไลน์และออนไลน์ ทางร้านเนี่ยขอคุยถึงเรื่องออนไลน์นะคะ การขายเรื่องออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาหลากหลายปัญหาเหมือนกันที่ทุกคนต้องเจอนะคะที่ที่ทุกคนต้องเจอ เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ ปัญหาสำหรับการขายของออนไลน์นะคะ คือหนึ่งลูกค้าไม่เห็นสินค้าของจริง อันนี้คือปัญหาหลักสองของไม่ตรงปกส่งของตัวอื่นให้ลูกค้าสามราคาเกินจริง อันนี้คือปัญหาของการขายออนไลน์สำหรับของทางร้านนะคะ ทางร้านจะพยายามถ่ายรูปนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทางร้านจะพยายามถ่ายรูปให้ตรงปก และมีการรีวิวรายตัวนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นตัวงานล็อตห้าหนึ่งหนึ่งตัว บี อี นะคะสีเข้มทั้งตัวกระบอกเล็กป้ายหนังนะคะงานซิปค่ะตัวไหนที่มีตำหนิทางเราก็จะแจ้งให้ครบถ้วนนะคะ งานป้ายเคครบเป็นงานพรีเมียมด้วยตัวนี้รายละเอียดต่างๆ เราจะแจ้งไว้ทั้งในข้อมูลสินค้าและรูปภาพที่ส่งให้นะคะหากสินค้ามีปัญหาหลังจากที่ลูกค้าได้รับแล้วเนี่ยทางร้านก็มีประกันนะคะ ประกันเจ็ดวัน เพราะว่าเนื่องจากปัญหาที่คุยกันไปแล้วว่า ลูกค้าไม่ได้เห็นของจริง อันนี้คือสำคัญเลย ถ้าลูกค้าไม่พอใจในสินค้าทางร้านรับประกันสินค้าภายในเจ็ดวันสินค้าทางร้านนะคะก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันสินค้าของเรานะคะจะแบ่งออกเป็นหลากหลายนะคะ มีนับพันตัวนะคะ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ห้องที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องที่สองกันตามมาเลยค่ะ ห้องที่สองนะคะ และนอกจากนี้ยังมีด้านบนที่ยังไม่ได้นำมาแขวนนะคะ ยังมีด้านบน อันนี้แค่สินค้าคร่าวๆในการทำงานจริงนะคะ เราก็จะมีระบบแอดมินนะคะคอยตอบลูกค้าให้ความรู้ลูกค้า แล้วก็ส่งข้อมูลให้ลูกค้า มีทั้งแบบวิดีโอรีวิวนะคะ และการส่งข้อมูลสินค้าเป็นภาพนิ่งอย่างเช่นคนนี้ค่ะ หากมีการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการแพ็คการออกเลขพัสดุให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะนำส่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีพนักงานรับสินค้ามาถึงหน้าบ้านเนาะตอนการส่งนะคะ พี่เขาจะมารับของหน้าบ้านนะคะเราส่งของเลย ปกติพี่จะเข้ามารับของประมาณกี่โมงคะ
ประมาณสองโมงครับผม
โอเค ร้านเราจะตัดรอบประมาณสองโมงนะคะ โดยพี่แปดขนส่งเขาจะมารับถึงหน้าบ้านนะคะฝากติดตามทางร้านด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่มีอาชีพและยังไม่ต้องการลงทุนนะคะขอแนะนำอีกหนึ่งแนวทางนะคะ มาเป็นพันธมิตร Pre Order กับเรา เพียงท่านมีเพจของท่านนะคะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้ค่ะสำหรับวันนี้เราเราก็มาขอนำเสนอสิ่งดีๆนะคะสำหรับทุกท่านที่อยากมีอาชีพเสริม มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะคะ ยินดีวายเชียงรายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ